ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ในเรื่องนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลง ในเรื่องนี้ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่งจริงๆแม่หมอว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคือเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่าพลังงาน ขึ้นคล้ายๆ The High Priestess ตัวคุณเนี่ยด้าน จิตวิญญาณเกี่ยวข้องกับการที่ ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยจะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ Sixth Sense ของคุณเนี่ยจะทำงานได้อย่างแจ่มชัด เหมือน ระบบทีวีที่ดูในระบบ เอช ดี นะคะ มันจะชัดเจนมาก ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือเตรียมตัวพักผ่อนให้เพียงพอเนาะ เพราะว่าดวงตาที่สามของคุณเนี่ยกำลังเปิดขึ้นอย่างเต็มที่นะคะ คือพลังงานค่อนข้างชัดเจน คุณกำลังจะผ่าน Dark Night of the Soul ซึ่งจะเป็นช่วง process ที่สำคัญนะคะ ในช่วงนี้คุณจะต้องทำร่างกายของคุณเนี่ยให้เตรียมพร้อม คุณจะมีอาการหนึ่งที่เห็นก็คือตื่น